เนี่ยก็ทับด้วยฟืนก็ทำให้มันสุกทั่วกัน
อื้อฮือ
แล้วก็ทำให้เพิ่มความหอมหน้ากรอบแต่เนื้อข้างในยังนุ่ม ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ออกมาขายได้แล้วถาดละ 25 บาทเท่านั้น นอกจากนี้ก็ยังมีขนมบ้าบินขนมตาลอบเตาฟืนเช่นเดียวกันก็ราคาแค่ 20 บาทเท่านั้นค่ะ
ครับ
ซึ่งป้านีบอกว่าขายมาตั้งแต่รุ่นยาย จนตัวเองเนี่ยเป็นรุ่นหลานและสืบทอดกันมา
อา
120 ปี คุณภาพความอร่อยเหมือนเดิม ลูกค้าส่วนใหญ่นิยมซื้อกลับไปเป็นของฝาก แม้ว่าตอนนี้วัตถุดิบจะขึ้นหลายอย่างแล้ว แต่ยังยืนยันขายราคาเดิม 20-25 บาทเท่านั้น ไม่อยากจะซ้ำเติมลูกค้า เอาเป็นว่ากำไรน้อยเนี่ยก็พออยู่ได้ก็พอค่ะ
ครับ
แวะไปอุดหนุนกันได้นะร้านขนมหม้อแกงป้านี
อื้อฮือ
เปิดทุกวัน 7 โมงถึงบ่ายโมงตรงอยู่ริมถนนหมู่ 6 ตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ครับ
สอบถามก็ได้ 085 ค่ะ 873 6458ค่ะ
ลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้อากาศร้อนๆได้สักถาดสักถ้วยนะ
ใช่ มันชื่นใจนะ
มันสดชื่นมันชื่นใจจริงๆนะครับ
ค่ะ